สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ เราจะหั่นหอมหัวใหญ่นะครับ ปอกเปลือกก่อนครับ เสร็จแล้วเราจะแบ่งครึ่งนะครับ หั่นเป็นแว่นๆนะครับ หั่นแล้วจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการปอกมันฝรั่งนะครับ ต่อไปเป็นการหั่นมันฝรั่งนะครับ เราจะต้องหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ นี่นะครับ หั่นเป็นแผ่นบางๆก่อนแล้วเราก็หั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ เราจะได้มันฝรั่งในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการปอกแครอทนะครับ เราจะทำการขูดแครอทนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ จะได้มีลายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้สวยงาม ต่อไปเป็นการหั่นแครอทในให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ เราแบ่งครึ่งก่อนนะครับ ที่ ก็ให้หั่นทีละนิดนะครับ เราจะได้แครอทในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะหั่นมะเขือเทศนะครับ เราปอก จุกออกก่อนนะครับ เราค่อยๆหั่นนะครับ เป็นชิ้นยาวๆหน่อย เราจะได้มะเขือเทศในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการหั่นข้าวโพดอ่อนนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราจะได้ข้าวโพดในลักษณะแบบนี้นะครับ เราตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ให้ร้อนหน่อยนะครับ เราจะใส่ กระเทียมนะครับ ลงไปเจียวนะครับ ให้หอมหน่อยนะครับ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วนะครับเราจะใส่หอมหัวใหญ่ตามลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เรา ใส่แครอทตามลงไปเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เมื่อผัดเข้ากันเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนเลยนะครับ คนให้เข้ากันอีกทีนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใส่มันฝรั่งตามไปเลยนะครับ คนให้คนอีกทีนะครับให้เข้ากันทุกอย่างนะครับ ต่อไปเป็นการใส่มะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลยแล้วจะคนให้เข้ากันนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ เมื่อคนทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับเราจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเพราะมันแห้งเกินไปนะครับ เราจะคนอีกทีนะครับ เราจะทิ้งให้มันเดือดอีกทีนะครับ เมื่อเดือดแล้วนะครับเราจะใส่หมูนะครับ แล้วเราจะคนนะครับให้เข้ากัน เมื่อเดือดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ เราจะคนให้เข้ากันนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีนะครับเราจะใส่ซอสปรุงรสนะครับ จะคนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราจะเคี่ยวนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากันดีนะครับ เราจะเปลี่ยนจากกระทะมาเป็นใส่หม้อนะครับแล้วก็เคี่ยวต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะครับผักจะได้เปื่อยลงนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับผักเราจะเปื่อยขึ้นนะครับเราจะตักให้ดูนะครับ ส่วนผสมของเส้นสปาเกตตี้มีดังนี้นะครับ เราจะลวกเส้นสปาเกตตี้นะครับเราหม้อใส่น้ำตั้งน้ำนะครับรอให้น้ำเดือดหน่อยนะครับ เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับเราจะใส่เกลือลงไปเลยนะครับเพื่อให้เส้นมันนุ่มนะครับเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราจะได้ลวกเส้นสปาเกตตี้นะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราใส่ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะครับ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเส้นจะนุ่มนะครับ ห้ามคนนะครับ เมื่อน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะครับเราจะต้มต่อไปอีกแปดนาทีนะครับเสร็จแล้วนะค่อยเอาขึ้นนะครับ เส้นสปาเกตตี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่เนย จืดลงไปนะครับ เพื่อทำให้มันหอมขึ้นนะครับ นี่นะครับสปาเกตเส้นสปาเกตตี้ของเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานให้ดูเลยนะครับ เราจัด เส้นใส่จานแล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะตักน้ำซอสราดเลยนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ